สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ จะมาแนะนำวิธีการ เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนกับสมาร์ททีวีนะครับ โดยที่ทำให้หน้าจอมือถือทุกท่านเนี่ยไปเล่นอยู่บนหน้าจอบนทีวีนะครับ แต่ทีวีที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้เป็นทีวียี่ห้อ Hisense นะครับ รุ่น 43A7100F นะครับ วิธีการนั้นจะทำอย่างไรไปดูกันครับ เริ่มต้นจากแนะนำให้ทุกท่าน ดูที่ รีโมท ของทีวีรุ่นนี้ก่อนนะครับ สามารถใช้ฟังก์ชันการใช้งานนะครับบนรีโมท2ปุ่มนะครับ ก็คือปุ่ม Input ด้านขวามือด้านบนนะครับ กดไปได้เลยนะครับ ท่านจะเห็นบนหน้าจอทีวีนะครับ แล้วใช้ลูกศร 4 ตัวนี้นะครับ 4 ทิศนี้ เลื่อนไปที่คำว่า Any View Cast นะครับ แล้วก็กดคำว่า โอเค นะครับ โอเค แล้วทีวีเนี่ย จะมาจูนกับบนมือถือของเราอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ปุ่มที่2นะครับ ตอนนี้ผมขอออกจากหน้าจอก่อนนะครับ ปุ่มที่2นะครับ ใช้ปุ่มนี้ นะครับ ปุ่มนี้ที่มีช่องสี่เหลี่ยม 6 ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลย นะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับ ใช้ลูกศรเลื่อนไปที่คำที่มีสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ทีวีกับจอมือถืออยู่นะครับ แล้วก็กดคำว่าโอเค ใช้ได้2ปุ่มนะครับ ทีนี้ รอการเชื่อมต่อระหว่างทีวีกับมือถือนะครับ ทีนี้กลับไปดูที่ มือถือของทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นมือถือของผมจะเป็นรุ่นเก่านิดนึงนะครับ แต่ก็ยังสามารถรองรับกับทีวีรุ่นนี้ได้นะครับ โดยที่ วิธีการเลื่อนนะครับ เลื่อนจากแถบบาร์ด้านบนลงมาก่อน นะครับ แล้วก็ไปเลือกเมนูนะครับ ด้านขวามือครับตัวนี้นะครับ บนสมาร์ทโฟนของผมนะครับ จะมีคำว่า Screen Mirroring นะครับ คือการแชร์หน้าจอจากมือถือขึ้นไปยังบนจอทีวีนะครับ ซึ่งทีวีขอโทษครับ ซึ่ง โทรศัพท์บางรุ่นนะครับ อาจจะมีหน้าจอลักษณะคล้ายๆกับบนทีวีนะครับ ก็คือหน้าจอของทีวีซ้อนกับหน้าจอของมือถือนะครับ ผมกดเข้าไปได้เลยนะครับ นี้รอการเชื่อมต่อระหว่าง สมาร์ททีวีกับสมาร์ทโฟนนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาดูบนที่ หน้าจอทีวีเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย นะครับ เหมือนกัน ทีนี้เราก็ลองมาเลื่อนใช้ เหมือนกันเลยนะครับ หน้าจอจะไปเหมือนกันเลยนะครับ หรือว่าจะดู YouTube ก็ได้นะครับ กดคำว่า YouTube นะครับ สามารถดูหนังดูการ์ตูนผ่าน บนทีวีนะครับ ได้เลยนะครับ รอการเชื่อมต่อสักครู่นะครับ ทีนี้ผมจะลองเปิดดูนะครับ ลองเปิดดูนี้ก็ได้ ดูหน้าจอขยายหน้าจอได้ครับ ความคมชัดไม่แพ้กัน นะครับเหมือนกันเลย หรือว่าท่านใดที่จะเล่นเกมนะครับสามารถเล่นเกมได้ บนมือถือนะครับขึ้นไปบนหน้าจอของทีวีได้
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นะครับแค่นี้ง่ายๆ
มีอะไรหรือเปล่า
ครับ วิธีการออกนะครับวิธีการออก นะครับ
เปล่าค่ะ
โดยการเลื่อนนะครับ หน้าจอบนมือถือของเรา
คุณ
นะครับ
เ
และหน้าจอมือถือก็จะมีคำว่า นี่ครับ การเชื่อมต่ออยู่เราก็กดคลิกเข้าไป นะครับแล้วสิ้นสุดการเชื่อมต่อ ตกลงอีกทีหนึ่ง ครับ แล้วก็มาดูบนที่รีโมทอีกครั้งครับกดคำว่า exit ครับ หน้าจอทีวีก็กลับมาเหมือนเดิม นะครับวิธีง่ายๆนะครับ ลองทำกันดูครับ ขอบคุณนะครับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมบนช่องกาสลองบนยอดดอยนะครับรบกวนกดติดตามแล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ